ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อเรือง วัดบ้านดง จังหวัดพิษณุโลก ผู้สร้างตำนานตะกรุดคู่ชีวิต หรือตะกรุดพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ ยันคู่ชีวิต คือ มีอยู่แล้วชีวิตอยู่คง เป็นยันที่ได้ใช้กันมานาน ตั้งแต่สมัยอยุธยายังรุ่งโรจน์ เป็นยันยันหนึ่งในตำราพิชัยสงคราม ได้ระบุไว้เป็นยันชั้นสูงหาค่าประมาณไม่ได้ จากตำราสมุดข่อยของหลวงพ่อเรืองวัดบ้านดง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก เขียนไว้ว่า ยันนี้ลงตะกรุดไม่ต้องเสกยิงเอาเถิด เพียงเท่านี้ จะเห็นว่ายันนี้มีอานุภาพสูงยิ่งเพียงใด ท่านเจ้าคุณพระราชรัตนรังสี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกในสมัยเยาว์วัย ได้เคยเห็นหลวงพ่อเรืองเมื่อครั้งที่ท่านไปปลุกเสกเครื่องรางของขลังที่วัดนางพญา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ท่านเจ้าคุณเล่าว่า หลวงพ่อเรืองเป็นพระรูปร่างสูงใหญ่เสียงดัง มีเชื้อกะเหรี่ยงหูยาน ที่ติ่งหูของท่าน เจาะรูสำหรับร้อยตุ้มหูแบบกะเหรี่ยงเป็นรูใหญ่ ท่านชอบสูบบุหรี่มวนโต ขนาดพักสูบท่านเอาบุหรี่ยัดไว้ที่ลู่ติ่งหูนั้น มีคนเข้าไปกราบเรียนถามท่านในงานนี้ว่า ตะกรุดของหลวงพ่อขลังยิงไม่ออกจริงหรือไม่ ท่านตอบว่าไม่รู้ แต่ถ้าอยากลอง ลองที่องค์ท่านเองก็ได้ ปรากฏว่าคนที่ถามไม่กล้าลอง ท่านจึงให้เอาลูกปืนออกเหลือแต่แก๊ป ปรากฏว่ายิงเท่าไรก็ไม่ดัง ท่านเจ้าคุณได้เล่าเพิ่มเติมว่า สมัยที่หลวงพ่อเรืองไปสร้างสำนักสงฆ์ที่ชาติการพิษณุโลก บริเวณนั้นยังเป็นป่าดงดิบ มีสัตว์ป่ามากมาย คืนหนึ่งขณะที่หลวงพ่อเรืองนอนจำวัดอยู่ หมีเสือโคร่งได้เข้ามาตะปบตัวท่านแล้วลากเข้าไปไว้ในป่า แต่เสือตัวนั้นกัดหลวงพ่อไม่เข้า จึงตะปบท่านจนสลบไป แล้วเอาไปหมกไว้ในพงหญ้า เพื่อกลับมากินซากใหม่ พอท่านฟื้นขึ้นมา ท่านจึงเดินกลับวัด แล้วยังมาเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า ไอ้เสือเอากูไปกิน มันกัดไม่เข้า ยังเอากูไปฝังไว้อีก ตะกรุดของหลวงพ่อเรืองนั้นโด่งดังอีกครั้ง เมื่อเกิดมีการยิงกันตายเกิดขึ้น เนื่องจากมีชายหนุ่มสองคน ท้าประลองความเหนียวว่าใครจะแน่กว่ากัน เจ้าของตะกรุดหลวงพ่อเรืองถูกยิงก่อน ปรากฏว่ายิงไม่ออก แล้วตัวเจ้าของตะกรุดยิงฝ่ายตรงข้ามบ้าง ปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งตายคาที่ เจ้าของตะกรุดที่ยิงเขาตายเลยต้องติดคุกไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่